สวัสดีครับ วันนี้จะมา ทดสอบนะครับ ชุดประกอบ ตามที่ลูกค้าสั่งนะครับ ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ชุดนี้ประกอบด้วย อินเวอร์เตอร์ CJ 5500 วัตต์นะครับ แล้วก็ charger ของ Power MR 60 แอมป์ ในชุด ก็มี การกระชากเบรกเกอร์ แผงนะครับเบรกเกอร์แบตแล้วก็เบรกเกอร์ AC แล้วก็มี สายไฟ AC out นะครับ AC out 2 ช่องนะครับ แล้วก็มีสาย สำหรับต่อ แผงนะครับ แล้วก็สายแบตเตอรี่ อาจจะใช้คู่กับ แบตลิเทียม NMC 811 นะครับ 120 แอมป์ระบบ 24 โวลต์นะครับ เพิ่งประกอบเสร็จ ตอนนี้ก็มี BMS นะครับของ Daly 100 แอมป์ แล้วก็ Active Balance Equalizer 7S นะครับ สำหรับลูกค้าจะใช้ เปิดตู้เย็นนะครับ จะใช้แอร์ก็ได้นะครับรันแอร์ได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมง แต่ ถ้าจะเปิดแอร์ตลอด ประมาณสัก 8 ชั่วโมงก็แนะนำอีกชุดหนึ่งนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็สั่งได้นะครับร้าน พีซีโซลาร์เซลล์ แบตอันนี้ก็เป็น ที่ลูกค้า สั่ง ให้ไปติดตั้งนะครับ ยังไม่ได้ประกอบ อันนี้เป็น 140 แอมป์นะครับ 24 โวลต์ สำหรับตัวนี้จะไม่มีการเชื่อม แต่ละเซลล์นะครับจะใช้ busbar ขันนะครับ แต่ตอนนี้เชื่อมเลเซอร์นะครับ แต่ก็ ไม่แตกต่างกันนะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ใช้แอร์ได้นะครับ แอร์ 12,000 BTU นะครับ ปั๊ม submerse AC 1 แรงก็ได้นะครับ 1.5 แรง อาจจะใช้ต่อ ระบบ 60 แอมป์นะครับ ถ้า 4 แผงก็อนุกรม 2 แผงนะครับ 2 สตริงมาต่อได้ 4 แผงนะครับ ถ้าจะ ใช้ระบบ 48 โวลต์ก็ แนะนำ 9 แผงนะครับ อนุกรม 3 แผง 3 สตริงนะครับ มันจะได้กระแสสูงสุด ต่อไปจะทำการทดสอบ เปิด สวิตช์นะครับ เบรกเกอร์ตัวที่หนึ่งเป็นสวิตช์เบรกเกอร์แผง จากแผงนะครับ อันที่2เป็น แบตเตอรี่นะครับ อันที่3คือ AC นะครับ AC out ออกจากอินเวอร์เตอร์ เปิดแล้วนะครับ ตอนนี้แบต 24.9 นะครับ จากชุดนี้ อันนี้ใส่กล่องไม้ป้องกันการกระแทก สวยงามนะครับ แล้วก็ต้องใช้ฝาปิดนะครับ เพื่อป้องกัน โลหะลัดวงจรข้างบนนะครับ เมื่อมี อุปกรณ์ที่เป็นโลหะนะครับ ไป พาด แต่ละเซลล์นะมันจะเกิดการ spark นะครับ ต้องปิดไว้ ต่อใช้ง่ายนะครับ แค่ อันนี้ขั้วลบนะครับ มาจาก ตู้เลยนะครับ ขันน็อตนะแล้วก็อีกตัวหนึ่ง อันนี้ขั้วบวก ตอนนี้ 24.9 โวลต์นะครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ